มาค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้ซอก็จะมาทำเมนูอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นอร่อยอร่อยค่ะ วันนี้ซออยู่ที่สวนผักชีลาวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ พ่อก็จับไก่ให้ตัวหนึ่งใช่ไหมซอก็ไปทำแกงไก่ใส่ฟัก แล้วเนื้อไก่มันเหลือค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำเมนูอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลาวหอมๆค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บผักนะคะ แล้วก็ไปทำอาหารกินข้าวด้วยกันจ้า หอมหอม สวย นี่นะคะ เพิ่งจะได้กินค่ะ พอปลูกตอนนั้น ตอนช่วงหน้าร้อนฝนตกมานะคะ ฤดูฝนแล้วผักชีซอมันก็เลยเปื่อยตาย ก็เลยหว่านอีกรอบหนึ่ง มันเพิ่งจะมาเริ่มโตตอนเดือนหนาวเนี่ยค่ะ เดือนสิบเนี่ยค่ะ ก็เลยเริ่มเพิ่งจะได้กินนะคะ อืม หอม ใส่ใจอ้อนนะที่พาไปกินแกงหน่อไม้
진짜 깨끗해. Nej! หอมหอมเลย
เรากำลังจะไปเอาตะไคร้ค่ะกำลังจะไปเอาตะไคร้ตรงสวนตรงนู้นนะคะ เดินมา เห็นแม่เก็บลูกลูกเก่ารัดพอดีเลย ก็เลยมาช่วยเก็บนะคะ ไม่เลยไม่ได้ใส่ถุงมือกับ รองเท้าบูทมา ไม่ได้เตรียมว่าจะมาเก็บลูกเก่ารัดนะ กวาดอย่างนี้นะคะ กวาดให้มันเรียบร้อย พอเราแกะเสร็จใช่ไหมคะ เราแกะเปลือกเกาลัดอย่างเงี้ย แกะเสร็จแล้ว เก็บเสร็จแล้วก็ต้องกวาดเปลือกมันทิ้งแล้วก็เผาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะหล่นลงมาอีกนะคะ เราก็จะได้มองเห็นง่ายๆ เก็บง่ายๆ เอาตะไคร้ดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วไปเอาตะไคร้กันค่ะ 음식 요리해요. ครั้งแรก 괜찮아요? 사장 맛있어. 오빠 맛있어.
아.
응, 응, 다 달라요.
아.
랄랄랄랄라 อร่อยนะ อร่อยจริงๆใส่ข้าวลงไปเลย
같이 살았었대.
왜 노래를 안 되는 건가?
음, 딴 좋더라. 영화처럼. <laughs>
다 익어서.
아, 그래서 그런다.
다 못 봤어?
응.
집집마다 있지 뭐. 아빠 봤어?
ฮะ
음.
태국?
응, 닭.
어디 봤어요?
이거. 닭.
응, 태국?
아, 닭, 아, 닭고기 닭, 닭 얘기하는 거지.
아, 다.
닭.
뜨거운 거 먹었다.
อืม รอ จ้า แม่กับป้าไปออน
내일 못 가요. 완 여보. <laughs>
어디?
아까부터 자꾸 아빠 내일 병원 가냐고. 안 가. 그랬더니 왜? 안 해요. 또, 또 물어보고 또 물어보고.
아,
꼴 본다.
걱정돼서. 사연 걱정돼서. 이거 뭐예요? 미나리?
ผักชี친구.
바지.
ผักชี친구.
저 뒤에, 서연아 저쪽에 바질 엄마 옮겨 심는 거 엄청 잘 컸어요.
저기.
김치려고.
아스, 아스파라거스는 지금은 안 나오는데 이제? 자르면 나온다던데 이상하게 안 나온대.
다, 다시 잘라줬어야 하는데 내가 바빠가지고 못 잘라줬어.
เกาหลี 여보.
ค่ะ
김치, 김치.
กิมจิ เดี๋ยวจะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบาย
바이바이.